นอบน้อมกราบพระรัตนตรัย ขอโอกาสหมู่คณะพระสงฆ์ศิษยานุศิษย์พระคุณเจ้าผู้ห่มผ้ากาสาวพัสตร์ ขอความสุขความเจริญแด่เจ้าทั้งหลาย พุทธบริษัท อุบาสกอุบาสิกาในพุทธศาสนานี้ ค่ำคืนแห่งทิพย์ เพียรแห่งการภาวนา วันพระวัดป่าโนนคำสมบัติในวันนี้ พระคุณเจ้าพระอาจารย์ขอโอกาสบอกกล่าวสนทนากับศิษยานุศิษย์ภายในทั้งพระคุณเจ้าและก็ศิษย์น้อยๆที่คอยมาดูแลอุปถากดูแลวัดแห่งนี้และร่วมปฏิบัติธรรม เพียรแห่งกุศลทุกสิ่งทุกอย่าง ถือว่าเป็นสิ่งดีงาม เราทั้งหลายมีจิตใจหนึ่งเดียวกันนั่นคือเพียรแห่งความดี มีความศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มีความนอบน้อมด้วยกายวาจาใจในการที่จะเป็นคนดี สำหรับวัดป่าโนนคำสมบัติแห่งนี้ เจตนาที่ได้สร้างเพียรขึ้น นั่นก็คืออยากให้เป็นที่ที่ให้ธรรมะแก่บุคคลทั้งหลายจากทิศทั้งสี่ด้วยความบริสุทธิ์และเป็นที่สัปปายะสำหรับผู้ที่อยู่ที่อาศัย ได้เพียรปฏิบัติตามทางสายกลางอันเรียบง่าย ให้เป็นสถานที่ที่มีการให้ดังครั้งพุทธกาล คือให้ความปรารถนาดี ให้ธรรมะญาติธรรมพุทธบริษัทหรือพระคุณเจ้าที่มาจากทิศทั้งสี่ ได้เป็นความซาบซึ้งความตราตรึงในใจแล้วนำไปปฏิบัติ สิ่งนี้ยิ่งใหญ่ยิ่งนัก ดังนั้นพระคุณเจ้าที่ร่วมเพียรปฏิบัติที่นี่ ก็ให้มีใจมุ่งตรงถึงองค์พระศาสดา เราเป็นผู้ละทางโลกมุ่งสู่ทางธรรม เราได้ออกจากเรือน บัดนี้เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้ว การเลี้ยงชีวิตของเราต้องทำตัวให้เขาเลี้ยงง่าย ให้ญาติโยมเขาดูแลง่ายๆ ถ้าเรามีความง่ายในการอยู่การขบการฉัน การปฏิบัติเราก็จะง่าย บุคคลที่มาเขาก็จะสะดวกใจกับเรา ไม่หนักใจคือเบาใจ เพราะพระคุณเจ้าเป็นผู้ที่ง่ายๆตามทางสายกลางไม่ยุ่งยาก ดังธรรมะเรียบง่ายที่ได้กล่าวในทุกๆครั้ง เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้ว อาการกิริยาใดๆของสมณะ เราต้องทำอาการกิริยานั้นๆ สมณะคือผู้สงบ สงบกาย สงบวาจาแม้แต่สงบใจคือทำใจให้สงบจากราคะโทสะโมหะ สงบจากความโลภ การบวชไม่ใช่บวชเพื่อต้องการลาภยศเงินทองปัจจัย โดยเฉพาะสถานที่แห่งนี้อยากให้เป็นดั่งครั้งพุทธกาลคือว่า เมื่อมีญาติธรรมมาใกล้ไกลจากทิศทั้งสี่ที่ไหนก็ตาม ที่เดินทางมาถือว่าขอบคุณท่านเหล่านั้น ในแรงเพียรในแรงศรัทธา ที่เพียรมาหาเราณที่แห่งนี้ดังนั้น ศิษยานุศิษย์โดยเฉพาะพระคุณเจ้าหรือ เจ้าวัดเจ้าวาผู้คอยดูแลทั้งหลายศิษย์น้อยๆ สิ่งที่เน้นย้ำคือการต้อนรับต้องคอยต้อนรับด้วยดี ใจของเรานี่ เต็มเปี่ยมประดุจกับญาติที่ห่างหายไปไกลหรือ แม่โคกับลูกโคที่ห่างหายกันแล้วมาเจอกัน ทุกท่านที่มานี่คือญาติพิเศษของเรา ในการต้อนรับนั้น ประการแรก สิ่งที่สำคัญมากคืออันดับแรกอย่าโฆษณาตัวพระอาจารย์ โดยเฉพาะในคำพูดจริงอยู่อาจจะมีเจตนาดี ให้โยมได้มีแรงศรัทธาแต่ ในธรรมวินัยแล้วอย่ากล่าวถ้าเป็นไปได้อย่ากล่าวว่าพระอาจารย์ท่านบรรลุอย่างนั้นท่านบรรลุอย่างนี้ แตกฉานอย่างนั้นอย่างนี้ให้เป็นกลางๆก็พอหรือ ถ้าจะเป็นไปได้ ผู้ที่มีปัญญา โยมหรือพระคุณเจ้า ไม่ต้องกล่าวสิ่งใดเขาจะสังเกตเห็นเอง ในทางโลก ก็อาจจะเป็นการดีเชิดชูครูบาอาจารย์แต่ในทางอริยวินัยที่ละเอียดแล้ว การที่มากล่าวชื่นชมแบบนั้นกลับเป็นความหยาบในธรรมวินัยครูบาอาจารย์ท่านไม่มีตัวตนที่จะเป็นผู้บรรลุ ยังเป็นผู้เพียรในพระธรรมอยู่ ยังเป็นผู้ต้องศึกษาอีกเยอะ นะดังนั้นสำคัญที่สุด ไม่ต้องกล่าว ในลักษณะแบบนี้หรือแม้แต่ตัวศิษยานุศิษย์เอง จงทำให้ดูอยู่ให้เห็นเย็นให้สัมผัส ปฏิบัติในทางถูกต้องผู้มีปัญญาจะสังเกตเห็นเองขอย้ำตรงนี้ ดังครั้งพุทธกาลเนี่ย ญาติโยมเนี่ยเขาจะสังเกตครูบาอาจารย์ออกในแต่ละวัดแต่ละที่ว่าเรามีความโลภอยากได้ปัจจัยเขาไหมหรือตั้งใจที่จะให้ธรรมะ ไม่ต้องขอสิ่งใดแล้วเขาจะมาให้มาดูแลมาส่งเสริมเองตามสมควรและจะเกิดขึ้นด้วยความบริสุทธิ์ ประการต่อไป อย่าเอ่ยอย่ากล่าวเป็นเลสไน ว่าพระอาจารย์ขาดเหลืออย่างนั้นขาดเหลืออย่างนี้เออถ้าได้สิ่งนั้นก็ดีท่านก็พูดอยู่นะ เป็นความไม่บริสุทธิ์และอาจารย์จะละอายมากถ้าศิษย์กล่าวแบบนั้นคือผู้มีปัญญาเขาจะสังเกตเห็นเองอันนั้นเป็นหน้าที่ของโยมที่เขาจะพึงทำแต่หน้าที่ของเราเนี่ยคือ ต้อนรับด้วยดีปฏิสันถานคารวตาเคารพในสิกขาของตนเองในข้อปฏิบัติ ผู้มีปัญญาจะสังเกตเห็นเองขอเน้นย้ำพระอาจารย์ตั้งแต่บวชมาถือมาตลอด จะระวังที่สุดก็คือ อาการขอการขอโดยตรง เทียบเคียงเลสไนก็มิได้ ดังนั้นที่นี่แม้จะเป็นที่น้อยๆ แต่รับประกันได้ว่าเกิดขึ้นด้วยความบริสุทธิ์ทุกสิ่งทุกอย่าง ดังที่บอกการที่มีเจ้ามีของมันอาจจะถูกต้องในเบื้องต้นแต่ในที่สุดแล้ว ยังเป็นการยึดมั่นถือมั่นยังไม่เป็นทางสายกลาง ยกตัวอย่างเช่นภาพศิลปะที่มีค่ามาก เราไปดูว่ามีความสวยงามแต่พอไปดูมุมภาพ คนนั้นคนนี้ใช่ไหม คุณค่าลดลงทันทีเลยอ๋อมีเจ้าของแต่ถ้ามันเป็นส่วนกลางล่ะ นี่เป็นของที่บูชานี่เป็นส่วนกลางพระศาสดาก็ไม่ถือว่าเป็นของพระองค์เองเป็นของบูชาคำว่าของบูชาผู้ใดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบควรบูชาทั้งหมดใช่ไหมศิษย์น้อยๆที่เราสวดในสุปฏิปันโนเนี่ยแม้เราก็อยู่ในนั้น บูชาพระพุทธองค์ก็เหมือนบูชาตัวเราเองถ้าเราปฏิบัติดีตามพระพุทธองค์ ดังนั้น ขอเน้นย้ำนะสถานที่แห่งนี้ให้เป็นที่ที่ทุกคนมาแล้วปลอดโปร่งโล่งสบาย การที่ไปแสดงความขาดเหลือนั่นคือประจานตัวเอง เราอาจจะมองว่าบอกบุญให้เขาได้บุญแท้จริงแล้ว ถ้าเขาทำเขาก็ drop ลงไปแล้วห้าสิบเพราะเรามีการบอกการกล่าวการเรียกเสนอแต่ถ้าเขาสังเกตเห็นเอง ตั้งใจทำให้แม้จะน้อยก็เต็มร้อยเกินร้อยเลยทีเดียวแต่ถ้าเรามีการบอกกล่าวแล้ว มันจะไม่งามในธรรมวินัยขอให้มีความบริสุทธิ์ตรงนี้ ถ้าเราอยู่ด้วยความบริสุทธิ์แล้ว ความร้อนใจจะไม่มี จะมีแต่ความเบาสบายและจะเป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ทุกคนมามีสิทธิ์ใช้ได้ทั้งหมด ไม่ต้องมีใครเป็นเจ้าของ ไม่มีใครยึดมั่นถือมั่น มีแต่ผู้จาคะผู้เสียสละ งดงามที่สุดแล้ว อยากให้เป็นวัดน้อยๆเกิดขึ้นในพุทธศาสนาวัดที่มีการให้ให้ด้วยพระธรรม ให้ด้วยน้ำใจให้ด้วยน้ำคำพูดในการต้อนรับ ให้ด้วยน้ำธรรมคือใจเรามีธรรมะที่สื่อสารถึงกันและกันด้วยอายตนะทุกสิ่งทุกอย่าง ที่นี่ ใช้ได้ทั้งหมด ไม่มีตู้ค่าน้ำค่าไฟค่าสิ่งใดมีโยมผู้มีศรัทธาดูแลให้ค่าไฟใจเขางดงามมาใช้ได้เป็นบุญน้ำก็มีผู้ดูแลให้ ทุกท่านมาใช้ได้ ตามสบายเลย มาปฏิบัติธรรมได้อย่างมีความสุขมาสนทนาธรรมกับพระคุณเจ้ามาต่อยอดกัน มาสรรเสริญกันในคุณงามความดี มาต่อบุญซึ่งกันและกันให้ถึงกุศลคือความฉลาด มาน้อมเข้าหากันมาเป็นครูซึ่งกันและกันวิเศษวิคุณที่สุด แม้แต่ผู้ที่ทำบุญพระอาจารย์อาจจะไม่ได้บอกกล่าวกับคนนั้นคนนี้จะทำน้อยทำมาก รับความซาบซึ้งในใจและน้อมส่งให้ถึงองค์พระศาสดาบุญท่านสำเร็จแล้ว ถ้าพระอาจารย์ บอกกล่าวคนนั้นถวายเท่านั้นคนนี้ถวายเท่านี้เอาลงไปโพสต์ไปแชร์ไป อาจจะปลื้มใจแป๊บเดียวนะเราแต่ ผลที่ตามมาแล้วอาจจะเป็นการใส่เหยื่อต่อๆไปก็ได้อ๋อคนนั้นทำคนนี้ทำ มันก็ยังมีเลสในการบอกกล่าวอีกนั่นแหละ ดังนั้นถ้าจะประกาศก็ให้ประกาศธรรมะ ทำบุญได้บุญแน่นอนซาบซึ้งตราตรึงในใจผู้ให้น้อมให้ผู้รับน้อมรับส่งที่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเหนือเสียงกล้าแห่งเราทั้งหลายวิเศษวิคุณที่สุด ขอให้เข้าใจนะ ศิษยานุศิษย์ทั้งพระคุณเจ้าและก็เจ้าทั้งหลาย อุบาสกอุบาสิกาน้อยๆ ที่แห่งนี้อย่าให้มีการขออย่าให้มีการบอกกล่าวเป็นเลสนัยว่าขาดเหลือสิ่งนั้นสิ่งนี้เอาถ้าเราขาดเหลือนี่บุคคลที่เดินทางมาเขาต้องมีความคิดสิ แล้วเราจะเติมเต็มให้เขาได้อย่างไรใช่ไหมท่านยังขาดเหลือตั้งแต่มากมายแล้วขาดนั่นขาดนี่ คือทุกคนที่มาจะมารับสิ่งดีๆจากเรามาถึงแล้วขาดว่าเราเนี่ยขาดเหลือ แทนที่จะให้เราเรากลับไปเติมเต็มให้ท่านใช่ไหม ไม่มีหนี้ค่าไฟไม่มีหนี้ค่าน้ำ ถ้าเราไปจัดขึ้นแบบนั้นอ่ะหนี้ค่าน้ำหนี้ค่าไฟต้องจ่าย และบางคนเขาเพิ่งเดินทางมาครั้งแรก มาเป็นหนี้คุณเมื่อไหร่ใช่ไหม อันนั้นคือ มันมีแทรกเข้ามา ด้วยเจตนาดีอย่างอื่นอะไรก็แล้วแต่แต่ที่นี่ ขอให้เป็นที่ว่างๆที่ปลอดโปร่งโล่งสบาย ไม่มีหนี้ไม่มีสินสิ่งใดมีแต่จะต่อยอดให้ซึ่งกันและกันขอบคุณที่ท่านเดินทางมา ขอบคุณหมู่คณะมาจำพรรษาปฏิบัติร่วมกัน วิเศษวิคุณที่สุด ค่อยซึมซับไป การปฏิบัติการฟังธรรมสนทนาธรรมด้วยความบริสุทธิ์แล้วใจของพระคุณเจ้าจะเกิดขึ้นอย่างสุดๆด้วยธรรมะอันวิเศษวิคุณ โมหะโทสะมันจะเบาบางจางคายไปเพราะเราไม่มีการสะสม ไม่มีการสั่งสมไม่มีการขอ แถมยังฝึกการให้ทีนี้ ให้สิ่งใดประเสริฐที่สุดให้ธรรมทานอนุโมทนา และให้การลงมือปฏิบัติให้ตัวเรานี่ได้ลงมือปฏิบัติ ผลก็จะเกิดตามสมควรแก่การปฏิบัติ ซาบซึ้งตราตรึง ศิษย์ที่เกิดด้วยธรรมะ พระคุณเจ้าก็มองเห็นอยู่ ครูบาอาจารย์จะไปทำบุญ น้อมมาถวายงดงามมาก อันนี้คือออกมาจากหัวใจโดยที่ครูบาอาจารย์ไม่ได้ขอ ดังนั้น แม้จะเป็นการเป็นงานณสถานที่แห่งนี้วัดป่าโนนคำสมบัติ จะไม่ได้จัดงานเพื่อหายอดปัจจัยขอให้ทราบเอาไว้จะเป็นการจัดงานเพื่อเป็นผู้ให้ ให้ธรรมะให้ทุกท่านมาสัมผัสท่านจงมาดู มาดูความเรียบง่ายปัจจัยจะน้อยจะมาก ไม่ได้เน้นไม่ได้จำกัดยินดีนะในแรงศรัทธาแต่ ไม่ได้จัดงานเพื่อทำยอด จะเห็นว่าในแต่ละงานจะไม่มีการต่อยอด แต่ถ้าเราปรารถนาเพียรจะต่อยอดความดีด้วยหัวใจของเราก็ยินดีจะไม่เน้นในเรื่องของปัจจัยทุกอย่างจะเป็นสิ่งที่เรียบง่ายแต่อยากทำหน้าที่ ให้ศิษยานุศิษย์หรือศิษย์ทั้งหลายนี่ เป็นผู้ทำหน้าที่คือเป็นผู้ให้ด้วยพระธรรม ในธรรมที่เราทำได้เท่าที่เราทำได้ จะมากหรือน้อยก็ถือว่าวิเศษวิคุณที่สุดถ้าเราปฏิบัติแบบนี้จะมีความสุขทั้งตัวเราเองไม่ต้องหวังว่าจะได้มากจะน้อยจากคนที่มาจะมีความสุขกับทิศทั้งสี่พุทธบริษัทญาติธรรมที่มาไม่ต้องกังวลใจว่าจะให้เรามากหรือให้เราน้อยนะอันนี้เป็นส่วนที่คุณมีศรัทธาเจริญแล้วเห็นว่าขาดเหลือสิ่งใดค่อยทำลงไปดังครั้งพุทธกาลเข้าใจนะ
เข้าใจเจ้าค่ะ
สถานที่แห่งนี้ขอให้เป็นที่แห่งทิพย์โนนคำสมบัติโนนคือที่สูงคำคือคำสอนแห่งองค์พระศาสดาที่เราเอามาปฏิบัติเอามาศึกษาแล้วก็บอกกล่าวออกไปสมบัติคือสมบัติทางโลกโลกียสมบัติเมื่อเราเจริญแล้วย่อมไปหาทรัพย์ทางโลกได้ด้วยความบริสุทธิ์และก็เป็นทรัพย์ที่เย็นไม่เดือดไม่ร้อนเมื่อเกิดด้วยทรัพย์ทางโลกแล้วท่านก็จะได้เกิดด้วยอริยทรัพย์ภายในหิริโอตตัปปะอายชั่วกลัวบาปเป็นผู้มีศีลสุตตจาคะปัญญาศรัทธาเป็นยิ่งเป็นเยี่ยมยอดในจิตในใจนี่คือทรัพย์ภายในที่จะเกิดขึ้นจากพุทธบริษัททั้งหลายที่มาสู่นวลคำสมบัติแห่งนี้และแม้ที่สุดตัวเราต้องได้รับสมบัตินี้ก่อนต้องมีสมบัตินี้ก่อนจึงจะสามารถมอบสมบัติให้คนอื่นๆได้นะขอให้เข้าใจและขอให้ทุกคนจงมีความผ่อนคลายสบายเยือกเย็นในศีลในธรรมในคุณงามความดีเป็นมิตรที่ดีแห่งตนด้วยพระธรรมในใจเพียรและปฏิบัติขอให้สถานที่แห่งนี้จงเป็นที่ที่เป็นดั่งทางสายกลางยินดีต้อนรับจากทิศทั้งสี่ผู้ที่มีใจดีสีงามพระคุณเจ้าที่เพียรปฏิบัติก็ให้เจริญด้วยพระธรรมอันวิเศษวิคุณถึงองค์พระศาสดาเจ้าทั้งหลายพุทธบริษัทผู้ที่อยู่ที่นี่ผู้ที่เดินทางมาก็จงเป็นผู้มีความเจริญด้วยกายวาจาใจเจริญด้วยทานศีลภาวนาถึงสมาธิปัญญาศีลแม้ที่สุดแล้วมีความเจริญถึงองค์พระศาสดาทุกประการเทอญ